นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผลงานครับ น้ำตกปลาช่อนครับ น้ำตกปลาคอครับ สุดยอดเลยครับนี่ ทีเด็ด นี่ครับ น้ำตกปลาช่อนครับ เรียบร้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ แซ่บๆครับ ซีมันจังหน่อยครับ อืม แซ่บพี่น้อง สุดยอด อืม สุดยอดเลยครับ เออข้าวเหนียวจ้ำเนาะ อืม ครับ โอ้อย่างแซ่บเลย นัวนัว อืม สวัสดีครับ กับผมมามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด กับข้าวให้กินครับ เฮ็ดเมนูกับข้าวแซ่บๆครับ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำตกปลาคอครับ นี่ครับวัตถุดิบเราครับ ปลาคอที่ย่างบางนึงนี่ครับ เราเอากระดูกมันออกกับปลาคอครับ เราเอากระดูกมันออกแล้วก็ ย่างเนาะครับเนาะบ่ต้องย่างมันสุกแล้วครับย่างพอร่นๆนะครับ เอาเอาร่นๆๆขวางๆจังซี่แล้วก็พอครับพอมันเหนียวๆนี่ครับ อันย่างสุกแล้วมันสิหั่นยากครับ อันนี้ก็เครื่องครับ นี่ก็ หัวหอม หัวหอมซอยครับ กับบักนาวครับ บักพริก ข้าวคั่ว น้ำปลาผง ผงชูรสครับ แล้วก็ ต้นหอมซอยครับต้นหอมผักชีใบบักกูดครับ นี่ครับใบบักกูดซอยฝอยๆนะครับ เป็นน้ำตกครับน้ำตกปลาครับน้ำตกปลาคอครับ มาครับเดี๋ยวสิ เฮ็ดเลยครับเดี๋ยวสิลงมือเฮ็ดครับ เตรียมวัตถุดิบแล้วครับ นี่นะครับ ว่าเห็ดผู้เดียวมันลำบากจักหน่อยครับ ใส่เนื้อปลาครับ ปลา มีคนถือกล่องให้ครับ หั่นเป็นตอนครับตอนใหญ่ๆในจักหน่อยครับ สาหนุ่มใส่เลยเหรอเว้ย นี่ครับ พริกป่นครับ ใส่หลายมันเผ็ดแห้งครับใส่จักหน่อยครับพอครับ เอาพริกตำเองครับมันสิเผ็ดครับ หอมซอยครับ จิบน้ำใส่เลยครับ อันนี้เราต้องปรุงต้องคนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปใส่น้ำแล้ว ถ้าไปคน ใส่น้ำมันสิเละครับ เราต้องเฮ็ดตอนแห้งๆนี่ครับ ต้นแห้ง ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ใส่หลายๆจังน้อยครับข้าวคั่วครับ น้ำปลาครับ ใส่พอเป็นวิธีก่อนก็ได้ครับค่อยมาปรุงเอา ตอนเอาไปข้างข้างเตาครับ ผงชูรส นะครับ หอมครับ หอมข้าวคั่ว จะไปข้างเตาครับจะใส่ใส่น้ำน้ำเลยครับ จะใส่น้ำน้ำครับใส่น้ำแล้วไปข้างให้ข้าวคั่วมันเปื่อยครับมันสิเป็นเหนียวๆมันสิแซ่บครับ ใส่หลายๆในจังหน่อยก็ได้ครับน้ำ อันนี้บ่ทันได้ปรุงดีปานใดครับแต่เรื่องปรุงนี่แล้วแต่ แล้วแต่ตับใจสอบเลยครับเครื่องปรุงก็ตามที่เห็นน้ำตกธรรมดานั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างเตาครับ ข้างเต้า ข้างเต้าให้มันเดือดครับให้มันเดือดแล้วให้ข้าวคั่วที่มันอยู่ในนั้นมันมันมันเปื่อยครับมันเปื่อยๆจักหน่อยแล้วมันสิเป็นเหนียวๆมันสิแซ่บครับ นี่ครับ พอข้าวคั่วมันเปื่อยแล้วมันสิเป็นเหนียวๆเนี่ยครับ นะครับ มันก็สิเป็นเหนียวๆเนี่ยครับ เหนียวๆจักหน่อยครับ ปั่นแห้ง เปื่อยแล้วมันก็สิเป็นเหนียวๆ ใส่ใบมะกรูดอีกครับ ใบมะกรูดต้นหอมอันนี้ พอแล้วครับปรุงเลยครับอันนี้ ปรุงมาปรุงเลยครับบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ แซ่บแล้วครับน้ำตกปลาช่อนครับ นี่ครับมันสิเหนียวเหนียวจักหน่อยครับก็เอามาค้าง เอามาค้างไฟครับ ข้าวคั่วมันสิเปื่อยแล้วมันสิเหนียวเหนียวครับ ครับ เออแซ่บเลยครับ ปรุงปรุงได้พอดีเลยครับ แล้วส่งหน้าอีกจักหน่อยก็ได้ครับนี่ แซ่บครับปรุงได้เป๊ะเลยครับ นี่ครับ เออหมุนลงไปลงมาอีก น้ำตกปลาช่อนครับ อย่าไปคนมันแห้งครับมันจะเปื่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผลงานครับ น้ำตกปลาช่อนครับ น้ำตกปลาคอครับ สุดยอดเลยครับนี่ ทีเด็ด นี่ครับเรียบร้อยครับ เมนูเด็ดครับ น้ำตกปลาคอครับ น้ำตกปลาช่อนครับ ที่ว่าเขากระแสบกินกับเบียร์กับแห้งแสบครับ โอเคแล้วครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ น้ำตกปลาช่อน ครับ น้ำตกปลาคอน้ำตกปลาคอครับข้าวเหนียวจำเลยครับนี่ แซ่บเลยครับ นี่ครับ น้ำตกปลาช่อนครับเรียบร้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ แซ่บแซ่บครับ ซีมันจังหน่อยครับ อืม แซ่บพี่น้องสุดยอด อืมสุดยอดเลยครับ เออข้าวเหนียวจำเนาะ อืม ครับ โอ้ยังแซ่บเลยนัวนัว อืม